มีคนที่กำลังจะมารักษาตา อยากจะให้เล่าให้ฟังว่าการจ้อง การจ้องตอนทำ Relex เนี่ย จ้องยังไง ยากหรือง่ายยังไงเนาะ ต้องเท้าความก่อนว่า Relex เนี่ย เป็นการใช้เลเซอร์อย่างเดียว ชื่อ Femtosecond Laser เนี่ยนะคะ เอา Femtosecond Laser เนี่ยมาเจียระไนกลางกระจกตาเลย แล้วก็ทำให้กระจกตานั้นเนี่ย ตรงกลางเนี่ย carve หรือว่าเจียเนี่ยให้เป็นรูปร่างที่เรียกว่า lenticule น่าจะเหมือนจานบินน่ะก็คือกลมๆนะคะ แล้วก็เปิดแผลเล็กๆประมาณ สามมิลลิเมตร แล้วค่อยๆคีบ lenticule นี้ออกมานะคะ ก็จะเป็นการรักษาสายตาได้ รักษาสั้น รักษาเอียง สั้นเอียงนะไม่เกิน หนึ่งพัน เอียงไม่เกิน ห้าร้อยนะ แต่ผลรวมเนี่ยไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ ทีนี้เวลาเราทำเนี่ยเลเซอร์มันยิงยังไงถึงจะเป็นรูปแพนเค้กเนาะ มันก็มันก็เจียด้านล่างก่อนนะคะ โดยที่เจียแบบ outside in ก็คือด้านนอกเนี่ย เป็น เป็นวงกลมนะ แล้วก็หุบเข้ามาข้างในนะ ชั้น ชั้นล่าง จากนั้นก็เจียขอบ แล้วก็เจียด้านบน inside out เพราะฉะนั้นคนไข้ที่จะทำ Relex เนี่ย จะต้องจำตำแหน่งของไฟสีเขียวให้ได้ ให้ดีด้วย ไฟสีเขียวตอนที่เลเซอร์ step ที่หนึ่ง พอเจียระไนเนี่ย จะเจียระไน outside in เรายังเห็นไฟเขียวอยู่ เราบอกตัวเองว่าเราลืมตาสองข้างแล้วมองไฟเขียวไว้ เลเซอร์ก็จะยิง outside in พอปิดหมดตอนนั้นเนี่ยเราจะไม่เห็นไฟเขียวแล้วนะ เราจะต้องไม่ต้องตกใจนะ แต่จำตำแหน่งเขียวเดิมไว้ เพราะ step ต่อไปอ่ะเรายังต้องนิ่งอยู่ เราก็จ้องขอบ เราก็จ้องสีฟ้าสีเขียวเหมือนเดิมอะนะ แต่เรามองไม่เห็นแล้ว position ที่เดิม ตอนนั้นก็จะเจียขอบแล้วก็เจียบนจาก inside out นี่คือหลักหลักหลักการ หลักการคือจ้องเขียว เขียวหายจ้องที่เดิมนะคะ เดี๋ยวนี้ความร่วมมือดีขึ้นมาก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 เลยทำแล้วก็ใช้เวลาไม่นาน มันเบานะ ตัวตัวสัมผัสเนี่ยมันจะเหมือนวางคอนแทคเลนส์บนตาเบาๆ แล้วก็ใช้เวลาสั้นมากๆเลยเนาะ จะรู้สึกว่าสบายทีเดียวเลยระหว่างที่ทำนะคะ